สวัสดีค่ะทุกคนปัจจุบันนะคะ เรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ เป็นที่น่าสนใจมาก และตอนนี้นะคะในตลาดนะคะยังมีอาหารเสริมนะคะหรือยาลดน้ำหนักมากมายนะคะ เต็มท้องตลาดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวเดียวกันหมด ไม่ว่าจะเป็นทำให้ไม่หิวนะคะ หรือว่าไม่กินก็ผอมได้นะคะ ซึ่งต้านะคะก็ได้ลองทานมาหลายตัวนะคะ แต่ยังไม่เห็นผลชัดเจนเท่าไหร่นะคะจนพอได้มาเจอเจ้าตัวนี้เลยค่ะแบรนด์ Proms นะคะจากไอเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ สารสกัดเขาดีมากเลยค่ะ ซึ่งมีสารสกัดจากผักและผลไม้รวมทั้ง 6 ชนิดนะคะ ตัวนี้แตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะคะ เลยก็คือตัวนี้กินแล้วไม่ใจสั่นนะคะ ไม่มี side effect ใด ๆนะคะ และก็ตัวนี้นะคะยังมีส่วนช่วยในการเร่งการเผาผลาญของร่างกายได้ด้วยนะคะ ซึ่งปกติต้าไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายเท่าไหร่แต่พอได้ทานตัวนี้ไปนะคะ รู้สึกว่าการเผาผลาญของเราดีขึ้นนะคะ มีเหงื่อออกมากขึ้นแล้วก็ปัสสาวะบ่อยขึ้นค่ะ ซึ่งพอหลังจาก 14 วันที่ต้าได้ลองทานไปนะคะ ต้าน้ำหนักลดลงเกือบ 5 กิโลค่ะ และที่สำคัญนะคะทำให้แขนขาสัดส่วนตามร่างกายกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ อะไรดีต้าก็บอกว่าดีนะคะ เพราะว่าต้าไม่อยากให้ทุกคนเสียเงินฟรีนะคะ และเสียเวลาไปกับอะไรที่มันไม่ได้ผลนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะ ทานไม่ยากเลยค่ะ วันละ 1 เม็ดนะคะ ก่อนอาหารเช้าเท่านั้นนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีอย.กระทรวงสาธารณสุขรองรับนะคะ และไม่มีสารไซบูทามีนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนอย่าลืมดื่มน้ำนะคะ ให้เพียงพอต่อวันนะคะ วันละ 3 ลิตรนะคะ ช่วยในการเร่งการเผาผลาญของร่างกายนะคะอีกทั้งยังทำให้เจ้าตัว Proms นะคะ ที่เราทานไปนะได้ผลลัพธ์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ